ข่าวดี ข่าวดี ข่าวดีข่าวดีข่าวดี พระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีประกาศ ข่าวดีข่าวดีข่าวดี พระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีประกาศ ชีวิตที่เดินผิดพลาดไป ชีวิตที่เดินผิดพลาดไปมีข่าวดีบอกไว้ทางเลือกใหม่นี้ดี ข่าวดี ข่าวดีข่าวดีข่าวดี พระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีจะบอก ข่าวดีข่าวดีข่าวดี พระธรรมคัมภีร์มีข่าวดีจะบอก ชีวิตที่เดินผิดพลาดไป ชีวิตที่เดินผิดพลาดไปมีข่าวดีบอกไว้อยู่ในพระคัมภีร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ข่าวดีกลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข่าวดีของเราวันนี้นำเสนอท่านในหัวข้อเรื่อง พระเยซูฟื้นพระชนม์ คนนับล้านทั่วโลกฉลองวันอีสเตอร์วันฟื้นพระชนม์ของพระเยซู ไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการของเราวันนี้ขอเชิญท่านก้มศีรษะหลับตาอัญเชิญพระเจ้าให้อวยพระพรนะครับ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ในวันนี้ เราทั้งหลายเข้ามาพบกันกับรายการข่าวดี ซึ่งเป็นข่าวที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สถิตอยู่ด้วย เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความเข้าใจในพระคำคำสอนของพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์วันนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ทำไมพระเยซูต้องฟื้นพระชน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนทั้งหลาย มีความสนใจอยู่ไม่น้อยทีเดียว ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใด การฟื้นพระชนของพระเยซูเนี่ยจะมีผล ต่อชีวิตของท่าน ทั้งในเวลานี้และในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านได้ติดตามรับฟังในพระคริสตธรรมคัมภีร์บอกเอาไว้มากมายทีเดียว ตั้งแต่แรกเริ่มทีเดียว พูดถึงเรื่องการที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จลงมาในโลกนี้เนี่ยเพื่อจะ ช่วยไถ่ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย ได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ เริ่มแรกทีเดียวตั้งแต่สร้างโลกทีเดียว แล้วเมื่อพระเยซูมาแล้วเนี่ยพระองค์ก็มาแล้วก็ชีวิตของพระองค์ก็ดำเนินไปตาม ที่บอกไว้ในพระคัมภีร์บอกเอาไว้เป็นคำพยากรณ์นั้นทุกขั้นตอนทีเดียว ตั้งแต่การมาประสูติของพระเยซูแล้วการเจริญวัยขึ้น แล้วการรับใช้พระเจ้าการ รับบัพติศมา การถูกมารมาทดลอง การ รับใช้ ชุมชน การทำอัศจรรย์การรักษาคนเจ็บคนป่วยจนกระทั่งเมื่อเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูด้วย สิ่งเหล่านี้หรือข้อความเหล่านี้เนี่ยก็บอกบันทึกเอาไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ การล่วงหน้าก่อนทีเดียวเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ซึ่งจะมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก แล้วของพวกเราทุกคนนั้นน่ะคือใครกันแน่ ในหนังสือมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อห้าสิบเนี่ย บอกเอาไว้ ถึงเวลาที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนนั้นบอกว่า ฝ่ายพระเยซูร้องเสียงดังครั้งหนึ่ง แล้วสิ้นพระชน พระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น และดูเถิดในนี้ม่านในวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่างแผ่นดินไหวศิลาก็แตกออกจากกัน และในข้อต่อไปบอกว่าอุโมงค์ฝังศพก็เปิดออกศพของธรรมิกชนหลายคนที่ล่วงหลับไปแล้ว ได้เป็นขึ้นมา พี่น้องทั้งหลาย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ในพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ สองพัน ปีมาแล้ว แล้วบอกให้เราทราบว่าเมื่อพระเยซูฟื้นพระชนนั้นมีแผ่นดินไหวใหญ่ แล้วหลุมฝังศพหลายหลุมก็เปิดออก แล้วก็ในนี้บอกว่าธรรมิกชนคือผู้ที่เชื่อในพระเยซูและผู้ที่ดำเนินตาม พระธรรมของพระเจ้าในสมัยโบราณนั้น ก็ได้ฟื้นขึ้นมา หลายคนที่ล่วงหลับไปแล้วก็ได้เป็นขึ้นมาในนี้บอก ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ และเมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้วเขาทั้งหลายก็ออกจากอุโมงค์พากันเข้าไปในนครบริสุทธิ์คือเมืองเยรูซาเล็มนั้น ปรากฏแก่คนเป็นอันมากแล้วบอกว่าส่วนนายร้อย และทหารเฝ้าศพพระเยซู นี่ก็ปรากฏว่าในเวลานั้นน่ะมีการเฝ้าศพพระเยซูเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีคนมาลักเอาศพพระเยซูไปแล้วก็ตู่ว่าพระเยซูฟื้นขึ้น แล้วก็ขณะที่เขาเฝ้าศพพระเยซูอยู่ด้วยกันอันนี้บอกเมื่อเห็นแผ่นดินไหวและการทั้งปวงซึ่งบังเกิดขึ้นนั้น ก็พากันครั่นครามยิ่งนักจึงพูดกันว่าแท้จริงท่านผู้นี้ เป็นพระบุตรของพระเจ้า อันนี้ก็เป็นพยานหลักฐานอันหนึ่งที่อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ถึงแม้ว่าคนทั้งหลายจะไม่เชื่อก็ตาม แต่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยซึ่งท่านจะไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครอยู่ที่ไหนในโลกนี้เนี่ยจะเชื่อหรือไม่ก็ตามขอให้ท่านได้พิจารณาดูใคร่ครวญดูสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเหตุการณ์นี้ ถ้าว่าเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยท่านจะเสียใจมากทีเดียวถ้าว่าท่านไม่เอาใจใส่ท่านไม่พิจารณาดูและท่านไม่เชื่อท่านจะพลาดโอกาสที่ดี ที่ควรจะเป็นของท่าน แล้วก็ท่านจะสูญเสียชีวิตนิรันดร์และท่านจะสูญเสีย สิ่งที่ประเสริฐยิ่งสำหรับชีวิตของท่าน ทหาร แม้แต่นายทหารนายร้อยที่เฝ้าพระเยซูอยู่ในเวลาที่ตรึงเขาอยู่เนี่ยก็ตะโกนร้องมาว่าที่จริงแล้วเนี่ยท่านผู้นี้เนี่ยเป็นคนชอบธรรมเป็นพระบุตรของเจ้าในนี้บอก เมื่อพระเยซูถูกตรึงนั้น เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยพวกศิษย์ของพระองค์ผู้เชื่อพระองค์ก็นำพระองค์ไปฝังไว้ในอุโมงค์ แล้วเมื่อฝังไว้ในอุโมงค์แล้วเนี่ยวันที่สามคือวันอาทิตย์เนี่ยพระองค์ก็ฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์ฟื้นพระชนม์ขึ้นมาแล้วเนี่ยพระคริสตธรรมคัมภีร์พวกศิษย์ของพระองค์ก็ได้บันทึกเอาไว้ บอกเอาไว้ให้เราได้ทราบเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยในพระคัมภีร์บอกว่าได้บันทึกเอาไว้ เพื่อเราจะได้เรียนรู้เพื่อเราจะได้เข้าใจ เพื่อเราจะได้ เรียกว่า เอามาใคร่ครวญแล้วก็พิจารณา แล้วก็ยึดถือเป็นหลักปฏิบัติยึดถือเป็นหลักความเชื่อในจิตใจของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว สิ่งหนึ่งที่พระคัมภีร์นี่ย้ำอยู่เสมอก็คือข่าวดี ที่เป็นข่าวที่มาจากพระเจ้าข่าวดีนี้ก็คือ พระเจ้า ลงมาช่วยเรามาเกิดเป็นมนุษย์และพระองค์ดำรงชีวิตอยู่เหมือนอย่างมนุษย์ทุกคนในโลกนี้เนี่ยแล้วก็พระองค์ได้สิ้นชน เหมือนอย่างมนุษย์ทั้งหลายที่จะต้องตายเนี่ยปรากฏว่าตั้งแต่มีมนุษย์มาเนี่ยไม่มีมนุษย์คนใดจะพ้นจากความตายนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราเกิดมาก็เหมือนกับว่ารอความตายอยู่ เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสังเวชเวทนาเป็นอย่างยิ่ง ที่เราทั้งหลายเกิดมานี่มีแต่จะรอความตาย เราตายกัน ทุกวัน ทีละคนสองคน แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็มาถึงเราทั้งหลายแต่ละคนผู้ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราจะหนีรอดได้อย่างไรพี่น้องทั้งหลาย นี่เป็นคำถามที่ ถามกันมาทุกทุกสมัยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้ว แต่ว่าเพราะพระเยซูผู้ซึ่ง เป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วเมื่อพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ดำเนินชีวิตเหมือนอย่างมนุษย์ทุกประการ ในพระคัมภีร์ว่าแต่กันนั้นก็ตามปราศจากความบาป พระเยซูไม่มีความบาปเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเป็นผู้ที่สามารถจะสงเคราะห์ช่วยเราให้พ้นจากความบาปและความตายนั้นได้